หลายคนเห็นบิลค่าไฟถึงกับช็อกไปตามๆกัน เพราะตัวเลขพุ่งขึ้นมาเกือบเท่าตัว บรรดาพรรคการเมืองนะคะ ต่างออกมาประชันนโยบายค่าไฟกันใหญ่ แต่ละพรรคเนี่ยจะมีนโยบายอะไรน่าสนใจบ้าง ตัวตึงการเมืองจะเทียบให้เห็นกันชัดๆค่ะ เริ่มกันที่พรรคเพื่อไทย มีนโยบายปรับลดค่าไฟตามต้นทุนราคาพลังงานที่แท้จริง ส่งเสริมการติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ไฟฟ้าราคาถูก โดยลดขั้นตอนการขออนุญาต รวมถึงเร่งเจรจาเรื่องปัญหาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ระหว่างไทยและกัมพูชา เพื่อนำก๊าซธรรมชาติที่อยู่บริเวณพื้นที่ทับซ้อนมาใช้ประโยชน์ด้านพรรคพลังประชารัฐนะคะ ชูนโยบายลดค่าไฟภาคครัวเรือน เหลือหน่วยละ สองบาทห้าสิบ สตางค์ ส่วนภาคอุตสาหกรรมเหลือหน่วยละ สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ นอกจากนี้นะคะ ยังผุดนโยบายโซล่าประชารัฐ สนับสนุนให้ประชาชนติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าใช้เองค่ะพรรครวมไทยสร้างชาติเสนอกำหนดราคาค่าไฟฟ้าให้กับผู้มีรายได้น้อย หรือเกษตรกรยูนิตละ สามบาทเก้าสิบ สตางค์ ขณะที่พรรคภูมิใจไทยนะคะ เสนอนโยบายฟรีโซลาร์เซลล์ซึ่งจะช่วยประหยัดค่าไฟได้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน และให้สิทธิประชาชนที่เข้าร่วมโครงการนี้ ซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าบ้านละ หนึ่ง คันในราคา หกพัน บาท สามารถผ่อนชำระได้ หกสิบ งวดค่ะด้านพรรคก้าวไกลนะคะ ชูบันได ห้า ขั้น ถ้าได้เป็นรัฐบาลจะลดค่าไฟ เจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วยทันที และเปลี่ยนแดดเป็นเงิน เปิดเสรีโซลาร์เซลล์ประชาชนเลือกซื้อไฟฟ้าที่มีราคาถูกที่สุดได้เอง ไม่ต้องถูกบังคับผูกขาดซื้อไฟฟ้ากับการไฟฟ้าอีกต่อไปพรรคประชาธิปัตย์มาแรงแซงทางโค้งค่ะ ชงยกเลิกค่า เอฟ ที ปรับราคาก๊าซป้อนโรงไฟฟ้าให้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงและเป็นธรรม โดยกำหนดสัดส่วนกำลังการผลิตระหว่างรัฐกับเอกชนให้เหมาะสม จะได้ไม่ต้องเสียเงินมาจ่ายเป็นค่าไฟฟ้าสำรองเหมือนเช่นทุกวันนี้ ชาติพัฒนากล้ากล้าชนทุนใหญ่ เสนอลดค่าไฟฟ้าให้ภาคอุตสาหกรรมเพียง แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อไม่เพิ่มภาระให้กับประชาชน นอกจากนี้นะคะยังมองว่าต้องเร่งช่วยเหลือประชาชนในระยะสั้นด้วย โดยชะลอการเก็บค่า เอฟ ที เพิ่มไว้ก่อน แต่ระยะยาวต้องไปปรับโครงสร้างการผลิตไฟฟ้าของไทยใหม่มาถึงพรรคสุดท้ายพรรคไทยสร้างไทย ประกาศปรับโครงสร้างราคาค่าไฟภายใน หนึ่ง ปีให้ลดค่าไฟลงมาเหลือ สามบาทห้าสิบ สตางค์ทันทีเมื่อได้เป็นรัฐบาล จะเห็นว่านโยบายส่วนใหญ่นะคะมีความคล้ายคลึงกัน โดยเฉพาะเรื่องการติดโซลาร์เซลล์และสามารถขายไฟฟ้าส่วนที่เหลือให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้ อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องจับตาดูว่าบรรดาพรรคการเมืองที่เสนอนโยบายเหล่านี้ ถ้าได้เป็นรัฐบาลแล้วจะทำได้อย่างปากว่าหรือไม่นี่คือไฮไลท์ที่เกิดขึ้นบนสนามการเมืองในสัปดาห์นี้ ดูแค่คลิปเดียวก็รู้เรื่อง แล้วคุณจะไม่ตกข่าวการเมืองอีกเลย ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องอะไรบ้าง ตัวตึงการเมืองจะมาเล่าให้ฟังค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ